ครับจะครอบงำพรรคเพื่อไทยไหมเนี่ยรัฐบาลจะแจกอีกแล้ว เป็นการหาเสียงหรือว่าเป็นการช่วยเหลือประชาชนอายุเกิน60ปีจะได้คนละหมื่นแล้วเหมาะสมไหมเราควรจะเข้าไปดู ว่านโยบายรัฐบาลแบบนี้เป็นการหาเสียงไหมเป็นการเอาเงินภาษีมาหาเสียงหรือเปล่าไม่ต้องลงทุนเองครับ อยู่ดีๆก็ขึ้นเวทีปราศัยแล้วก็บอกว่าเดี๋ยวอายุ60ปี60ปีก็เดี๋ยวแจกกันคนละหมื่นไปเลยดีไหมครับ ก็คนแก่คนเฒ่าใครๆก็อยากจะได้เงินแต่ปรากฏว่าเป็นเงินภาษี เราควรน่าจะไปฟังข่าวประเภทนี้เฮ้ยมันกระทบต่อตัวเรานะกระทบต่อภาระการเงินการคลังนะครับการกระทำอย่างนี้ดีไหมไอคนได้รับเงิน60ขึ้นไปก็บอกว่าดีไหม นะผมได้รับคนละหมื่นดีแต่อย่าลืมนะไม่ใช่เงินของคุณทักษิณ นะครับ นะเจ้าสัวอย่างคุณทักษิณก็ไม่ได้เอาเงินตัวเองมาแจกก็คือจะเอาเงินภาษีมาแจกนะเป็นการเอาเงินภาษีมาหาเสียงหรือไม่หรือว่าเป็นการช่วยเหลือประชาชนนะหรือว่าเงินพวกนี้ที่จะต้องเอามาแจกเนี่ยเอาไปทำอย่างอื่นดีไหมเช่นเอาไปจ้างหมอจ้างพยาบาลซื้อเครื่องมือแพทย์เพราะทุกวันนี้หมอแพทย์พยาบาลไม่พอต้องรอกันบางคนก็รอจนตายดีกว่าไหมเอาไปพัฒนาฝีมือพี่น้องประชาชนพัฒนาแหล่งท่องเที่ยวถนนหนทางดีกว่าไหม คนเขาก็ตั้งเนี่ยประเด็นพวกนี้เราน่าจะมาถกเถียงกัน นะครับหรือประเด็นที่จะถกเถียงกันเรื่องที่การรถไฟ ที่บุรีรัมย์ของตระกูลดังสรุปแล้วเนี่ยมันควรจะเป็นของหลวงหรือเป็นของเอกชน นะทำไมคดีพวกนี้มันนานนักถ้าเป็นเอกชนคนอื่นๆไปบุกรุกที่การรถไฟป่านนี้ไม่ติดคุกไปแล้วหรือ เนี่ยมาเปรียบเทียบวิธีปฏิบัติเนี่ยคดีพวกนี้มันน่าจะต้องเอามาพูดทุกวันเพื่อกระตุ้นให้หน่วยงานของรัฐเอามาดูซิ นะครับกรมที่ดินว่ายังไงการรถไฟก็บอกว่าที่ดินของการรถไฟนะครับกรมที่ดินก็บอกว่ามันของเอกชน เราก็เลยตั้งข้อสงสัยว่ากรมที่ดินตกลงว่าจะทำหน้าที่ตามกฎหมายหรือว่าจะเข้าข้างเอกชนหรือรัฐ นะเพราะเป็นทรัพยากรธรรมชาติการบุกรุกป่าอย่างเงี้ย นะเขตอุทยานแห่งชาตินะครับเนี่ยโดยเฉพาะที่จังหวัด โคราช เนี่ยเราก็ต้องดูนะครับที่โคราชเนี่ย นะครับบุกรุกป่าเอาที่สปก.ไปออกโฉนดหรือเปล่า ทับที่อุทยานไหมเนี่ยนะครับทรัพยากรธรรมชาติเสียหายไม่ค่อยมีข่าวแล้วครับ มันไม่สนุก พอไม่สนุกปุ๊บก็ไม่มีคนที่จะติดตามอันนี้ก็ฝากไว้ก็ฝากพี่น้องประชาชนว่า เราควรจะติดตามข่าวเยอะๆไม่ใช่มัวแต่มาดูข่าวอะไรเนี่ย ไอ้ 3-4 เรื่องดิไอคอน แม่ตั๊กป๋าเบียร์ทนายตั้มแล้วก็อะไร มีอยู่แค่เนี้ย นะครับทุกวันเลยนักข่าวก็วิ่งไปวิ่งมา วันๆเนี่ยอย่างเมื่อวานนี้น้องๆเนี่ยทั้งไทยรัฐแล้วก็ ช่อง8อมรินทร์ช่องใหญ่3ช่องเขาก็บอกเลยวันๆไม่มีอะไรแล้วครับบก.ก็ให้ผมไปตามนะครับมีความคืบหน้าอะไรบ้างในแต่ละวันเพราะคนมันชอบติดตามเหมือนละครตอน1ตอน2ตอน3อยากจะให้นำเสนอข่าวอย่างอื่นด้วย นะครับนะครับอันนี้ก็ นะครับนะอันนี้ก็เรียนให้ พี่น้องประชาชนได้ทราบว่าเราควรจะหาอะไรที่เป็นสาระ ข่าวสารที่เป็นประโยชน์กับพี่น้องประชาชนนะครับเดี๋ยวเราไปดูนะครับมีข่าวสารอะไรที่เป็นประโยชน์กับพี่น้องประชาชนบ้าง นะครับอย่าไปฟังข่าวอะไรพวกนี้ไร้สาระไม่ได้ประชาชนไม่ได้ประเทืองปัญญา นะครับ ดูที่ว่ามีอะไรบ้าง นะครับสวัสดีวันพุธครับนะครับวันนี้นะครับ ฝ่ายกฎหมายช่อง3ออกแถลงการกรณีหลิงหลิงคองอมอะไรเนี่ยนะ นะครับไม่มีอะไรนะครับสิริกัญญาเคลื่อนไหวถามแจกเงินหมื่นคน60ปีแก้ปัญหาได้จริงหรือเอาเงินภาษีไปแจกเนี่ยนะครับบอกยังงงๆ2 เดือนที่รอคอยไม่มีอะไรชัดเจนสักอย่างเย้ยเหมือนไม่เคยกระตุ้นเศรษฐกิจมองไม่แน่เสมอไปปรับโครงสร้างหนี้ NPL แล้วแบงก์จะปล่อยกู้เพิ่ม นะครับนะครับว่าการแจกเงินเนี่ยมันเป็นการแก้ปัญหาจริงไหมกระตุ้นเศรษฐกิจหรือเป็นการซื้อเสียงหรืออะไรหรือเปล่านะครับอันนี้ทางรองหัวหน้าพรรคประชาชนโพสต์ นะครับเนี่ยเขาบอกว่ารอนโยบายกระตุ้นเศรษฐกิจ2 เดือนเต็มๆแล้ว นะครับยังไม่เห็นมีอะไรชัดเจนเลยนะนี่คือหน้าที่ของฝ่ายค้านต้องตรวจสอบการทำงานรัฐบาลว่าที่หาเสียงไว้ ที่หาเสียงไว้โมไว้คุยไว้ได้ทำหรือเปล่า เพราะฉะนั้นพี่เดก็เป็นมีหน้าที่เป็นปากเป็นเสียงให้กับประชาชนถามรัฐบาลคุณบอกจะกระตุ้นเศรษฐกิจเนี่ย นะครับคุณบอกไปเนี่ยรัฐบาลเนี่ยอยู่มา14 เดือนแล้วกระตุ้นไปถึงไหนแล้วยังไม่เห็นมีอะไรเลย นะครับนะแจกเงินหมื่นรอบที่2ยังไม่เป็นดิจิตอลวอลเล็ตกับคนอายุ60 ปีขึ้นไป 3-4 ล้านคนโดยจะแจกประมาณต้นปีหน้าช่วงตรุษจีนยังไม่ชัดว่าแจกวันที่เท่าไหร่ลงทะเบียนเพิ่มเมื่อไหร่คือทุกสิ่งทุกอย่างเนี่ยมัน ทางฝ่ายค้านเขามองว่ารัฐบาลมันเหมือนเป็นแค่ลมปากขายฝันไปวันๆเพราะฉะนั้นต้องเอาให้ชัดเจนก็เป็นหน้าที่ของฝ่ายค้านเนี่ยข่าวพวกนี้เราต้องติดตามเพราะมันใกล้ชิดกับตัวเรานะ ข้อ2ปรับโครงสร้างหนี้ครัวเรือน3กลุ่มนะครับเนี่ยกลุ่มบ้านกลุ่มรถยนต์กลุ่มหนี้บริโภคที่เป็น NPL ไม่เกิน1ปีวงเงินหนี้ประมาณ 1.3 ล้านล้านจะได้รับการพักชำระดอกเบี้ยค้างจ่ายรายละเอียดยังไม่ชัด นะครับรัฐบาลก็ไปโม้นะครับว่าเนี่ยกลุ่มบ้านเนี่ยสินเชื่อบ้านสินเชื่อรถยนต์บัตรเครดิตอะไรต่างๆเนี่ยNPL ไม่เกิน1ปีเนี่ยมีวงเงินประมาณ 1.3 ล้านล้านโอ้โหเยอะนะหนี้เสียนะ รัฐบาลบอกว่าจะพักชำระหนี้ดอกเบี้ย เมื่อไหร่ล่ะครับต้องรอหลังวันที่20นะครับคือมันผมว่ามันไม่ใช่ง่ายๆนะโอ้พักการชำระดอกเบี้ยรัฐบาลต้องเอาเงินไปจ่าย นะครับถ้าสมมติจะแก้ปัญหาพวกนี้เขานะจะไปบอกให้แบงค์เขาหยุดดอกเบี้ยเขาไม่หยุดนะผมทำงานกับแบงค์มา39ปีแบงค์ก็ไม่หยุดหรอกดอกเบี้ยเขาไปเรื่อยเขาทำธุรกิจไม่ใช่มูลนิธิ เนี่ยรัฐบาลพูดไปเนี่ยจะพักชำระดอกเบี้ยจะทำยังไงเมื่อไหร่เนี่ยเพราะฉะนั้นเนี่ยอย่าให้มันเป็นนโยบายขายฝัน คนที่เป็นหนี้ก็ฝากพี่เดมาถามรัฐบาลพูดไปแล้วเมื่อไหร่ทำ3โครงการไร่ละพันของรัฐบาล นะครับไร่ละพันเนี่ยนะครับเนี่ยนะครับไร่ละพันก็หมายถึงว่าคนที่ปลูกข้าวนะ แต่จะมีการปรับรายละเอียดอีกเพื่อไม่ให้เป็นภาระงบประมาณระยะยาวซึ่งยังไม่รู้จะปรับเมื่อไหร่อันนี้ก็ไม่ชัดเจน นะครับเนี่ยครับนะเพราะฉะนั้นไอ้สิ่งที่รัฐบาลพูดเนี่ยมันก็แค่คำพูดสวยหรู นะแก้ผ้าเอาหน้ารอดไปวันๆเพราะฉะนั้นรัฐบาลก็ต้องชี้แจงให้ชัดว่าไอ้สิ่งที่คุณพูดทั้งหลายเนี่ย นะครับไร่ละพันเนี่ยคุณจะให้เขาชาวนาไร่ละพันให้เมื่อไหร่ล่ะครับให้ยังไง ให้กี่ไร่ไม่เกิน20ไร่หรือไม่เกิน12ไร่ นะครับนะเท่ากับว่าบ้านหนึ่งได้ไม่เกิน 12,000 จากเดิม 20,000 ก็จะลดลงมาอีกแล้วก็เคลื่อนไปเรื่อยเพราะฉะนั้นเนี่ยรัฐบาลเนี่ยไอ้นโยบายพวกนี้ไม่ใช่เราดีแต่พูดไปเรื่อย นะครับอันนี้ประชาชนก็ฝากมานะครับอะไรต่างๆที่คุณโม้ไว้ต้องทำให้ได้จริงถ้าทำไม่ได้จริงประชาชนก็จะเลือกคุณแต่ถ้าไม่ได้คุณก็โกหกไปเรื่อย นะในมุมมองของประชาชนน่ะผมไม่อยากให้พี่น้องประชาชนเนี่ยถูกหลอกถูกอะไรต่างๆเพราะประชาชนกินข้าวเขายุค 5G แล้วการเข้าถึงข้อมูลข่าวสารของเขาเนี่ยนะครับเดี๋ยวนี้มันดีขึ้น นะครับนี่อันนี้ก็ นะครับ แบงค์ไม่ปล่อยเงินกู้คือความเสี่ยงของลูกหนี้ ที่มีรายได้ไม่พอจ่ายหนี้นะเขาเรียกว่า credit risk กับความเสี่ยงเพราะทุกวันเนี่ยแบงค์เขาไม่ปล่อยเงินกู้เพราะอะไรเขาดูแล้วแหล่งที่มาของคุณรายได้ไม่แน่นอนไม่มั่นคงนะไม่เพียงพอปัญหาหนี้เยอะ นะครับนะครับแบงค์ก็ไม่ปล่อยเงินกู้นะครับนะทุกวันนี้แบงค์ไม่ค่อยปล่อยนะครับ ก็ดูนะครับนะว่ายังไงหรือรัฐบาลจะดีแต่ปากดีแต่พูดขึ้นเวทีหาเสียง นะเลือกตั้งนายกอบจที่อุดร ก็ขายฝันไป นะครับเหมือนเดิมขายฝันไปเลือกพรรคเราเถอะพรรคเราเป็นรัฐบาลเนี่ยเราจะมานั่นมานี่แต่ถึงเวลาทำหรือเปล่าครับเพราะฉะนั้นสิ่งที่พรรคเพื่อไทยหาเสียงไว้เนี่ยต้องทำ นะไม่ใช่ว่าไปพออยากจะได้คะแนนเสียงก็เอาไหม ใครได้แล้วคนละหมื่น60 ปีใครยังไม่ได้บ้างอยากได้ไหมอะไรทำนองนั้นไม่ใช่เอาเงินภาษีมาแจกเอาเงินตัวเองแจกเลยครับ เลือกตั้งนายกอบจที่อุดรเนี่ยก็พยายามพูดถึงเรื่องในจังหวัดอุดร พยายามพูดถึงอำนาจหน้าที่ของนายกอบจไม่ใช่พูดถึงอำนาจนายกรัฐมนตรีคนละบทบาทกันนะเลือกตั้งท้องถิ่นก็พูดถึงเรื่องท้องถิ่น ไม่ใช่ว่าเลือกตั้งท้องถิ่นไปพูดถึง นายกมันคนละอย่างอันนั้นเป็นเขาเรียกการเมืองส่วนกลาง อันนี้มันส่วนท้องถิ่น นะเพราะฉะนั้นพี่น้องประชาชนจะต้องดูนะครับว่าท่านจะเลือกนายกอบจที่อุดรเนี่ยเลือกไปทำอะไรไม่ใช่เลือกนายกนะ นะครับคุณทักษิณไปพูดเหมือนกับแบบโอ้โหนายเอาภาพกว้างมาพูดมันต้องพูดว่าเลือกคนนี้เป็นนายกอบจแล้วเนี่ยจังหวัดจะได้อะไรมันจะดีอะไรขึ้นถนนหนทางโรงพยาบาลต่างๆนะโรงพยาบาลถนนหนทางปากท้องสิ่งแวดล้อมในจังหวัดเพราะฉะนั้นพี่น้องชาวอุดรต้องไปศึกษาข้อกฎหมาย เราจะเลือกใครเป็นนายกอบจไม่ใช่ว่าเราชอบกันไม่ใช่ว่าเสื้อแดงเสื้อส้มเสื้อเหลืองเสื้ออะไรต่างไปดูที่ว่า นายกอบจมีหน้าที่ทำอะไรก็ดูแลท้องถิ่นในจังหวัดเพราะฉะนั้นพี่น้องอยากจะให้คนที่มีนโยบายแบบไหนมาบริหารอบจของท่านท่านดูนโยบาย ไม่ใช่แซะกันไปด่ากันมามึงแซะกูกูก็แซะมึง นะทักษิณก็บอกว่าทางประชาชนไอ้พระเอกเกาหลีพระเอกเกาหลีก็ด่าทักษิณนอนชั้น14คุกเคิกไม่ยอมติดอะไรก็ว่าไปก็แซะกันไปแซะกันมาประชาชนจะได้ประโยชน์อะไรจากการโต้เถียงของคุณมันต้องเอานโยบายมาเถียงกันจริงไหมครับพี่น้องไม่ว่าคุณจะชอบเพื่อไทยชอบ พรรคประชาชนแล้วแต่เอานโยบายมาและเป็นนโยบายที่สำหรับการคนที่จะเป็นนายกอบจไม่ใช่เป็นนายกรัฐมนตรี ชัดเจนนะครับ นะเข้าใจนะฮะอันนี้ก็เรียนพี่น้องประชาชนจะได้ทราบกัน นะครับได้ทราบถึง หลายๆเรื่องหลายๆราวนะครับที่กำลังเกิดขึ้น นะครับเอาข่าวอื่นๆบ้าง นะครับ ประชุมใหญ่เพื่อไทยเคาะตั้ง20กรรมการสรรหาผู้สมัครสสนะครับนี่ก็ว่ากันไปนะครับ นะเขาก็จะมีการเตรียมแล้วครับว่าใครจะเป็นสสกำไรต่างนะ นะครับ นอกนั้นก็ไม่ค่อยมีอะไรแล้วครับมีแต่เรื่องเนี่ยบอสพออะไรอะไรเนี่ยนะครับ ก็ลดการนำเสนอลงไปดูข่าวอะไรที่เป็นประโยชน์กับประชาชนบ้าง นะครับนะครับอะไรที่เป็นประโยชน์นะ นะครับ เจ้าคณะจังหวัดสุพรรณบุรีชี้แจงผ่าน Facebook จากกรณีที่พระ ทำพิธีร่วมกับหมอผี ลวงครอบครัวทำพิธีสะเดาะเคราะห์ ลาสิกขาสึกแล้ว นะครับเป็นพระแล้วไปเชื่อหมอผีได้ไง นะครับเป็นพระก็ต้องยึดถึงคำสอนของพระพุทธเจ้า เราเป็นลูกศิษย์ของพระพุทธเจ้า นะเป็นพระนะต้องคำนึงถึงคำสอนของศาสดาไม่ใช่ไปร่วมกับหมอผีอะไรเงี้ยสะเดาะเคราะห์ไม่ใช่กิจของสงฆ์บางคนบางพระก็เป็นพุทธพาณิชย์ เน้นแต่ขายวัตถุมงคลอะไรต่างๆทำธุรกิจปล่อยเงินกู้พระบางวัดก็รับเป็นคนติดต่อโยกย้ายตำแหน่งข้าราชการก็มี ฝากตำรวจฝากอะไรก็มีนะเท่าที่ผมทราบมาในกรุงเทพนี่ก็มี นะครับมันไม่ใช่กิจของสงฆ์นะ ฝากไว้ นะครับต้องดูแลกันหน่อย นี่อะไรครับคนร้ายอุกอาจครับใช้อาวุธปืนยิงถล่มร้านเฟอร์นิเจอร์ พบมี8เยาวชนอยู่บนชั้น2ซึ่งเป็นลูกชายเจ้าของร้าน และแก๊งเพื่อนปลอดภัยตำรวจเร่งล่านะครับเหตุเกิดที่พัทลุงครับเนี่ยโอ้โหคนร้ายเนี่ย อาวุธปืนเนี่ยตำรวจต้องคอยดูแลนะตั้งด่านสกัดนะฮะเนี่ยอาวุธปืนเนี่ยเยอะนะครับเนี่ยมาถล่มกันเนี่ยนะครับเป็นข่าวที่นะอันตรายต่อสังคมนะสมัยนี้ฆ่าแกงกันง่ายเหลือเกินอาวุธก็หาง่ายซื้อตาม Facebook ก็ได้อะไรก็ได้เพราะฉะนั้นพี่น้องตำรวจก็ต้องตั้งด่านออกสืบสวนสอบสวนกันนะครับ นะความปลอดภัยในชีวิตและทรัพย์สิน หนุ่มซุกยาบ้าในกล่องนมแน่นะครับ พ่อค้ายาโดนตำรวจจับซุกยาบ้าในกล่องนมรอส่งพ่อค้ารายย่อยไม่รู้ตำรวจซุ่มกวาดล้างยาเสพติดถูกรวบยึดของกลาง70 เม็ด เนี่ยนะตำรวจต้องออกเดินทางออกสืบสวนออกอะไรเนี่ยภารกิจตำรวจ งานอื่นๆที่ไม่ใช่ของตำรวจเนี่ยอย่าเอาตำรวจเข้าไปเกี่ยวข้องเดินตามนักการเมืองบ้างอะไรเงี้ยเป็นคนขับรถบ้างอะไรต่าง นะครับนักการเมืองก็ชอบว่าตำรวจเป็นคนขับรถเป็นคนถือกระเป๋าอะไรเงี้ย นะครับอันนี้ผมไม่เห็นด้วยนะตำรวจ200,000 นายเนี่ยทำงานจริงๆก็เหลือน้อย พนักงานสอบสวนก็ไม่มีใครอยากทำเพราะมันไม่มีผลประโยชน์ไม่ก้าวหน้า ใครๆก็อยากจะกระโดดหนีหมดงานสอบสวนนะเพราะฉะนั้นเวลาไปแจ้งความแล้วตำรวจก็ไม่พอ เพราะเป็นพนักงานสอบสวนแล้วมันไม่ก้าวหน้าตำรวจเขาเล่าให้ผมฟังนะเพราะนั้นก็ฝากท่านผบ.ตร.นายกรัฐมนตรีที่ดูแลตำรวจเนี่ยทำให้งานสอบสวนไม่มีความก้าวหน้าไม่มีใครอยากทำไม่มีผลประโยชน์ อยากจะอยู่ไปฝ่ายสืบสวน นะครับมันมีโอกาสก้าวหน้ามีผลประโยชน์กว่านะครับแหล่งข่าวส่วนผลประโยชน์ยังไงก็ไปคิดเอาเองแล้วกัน นะครับ